เรื่องที่ผมสงสัยอยู่อันหนึ่งที่ได้เห็น ก็คือเรื่องที่ <laughs> น้องบีจะต้อง พาอ้ายสติ๊ก ไปศาล เพื่อไปขอโทษ
<laughs>
<laughs> พาอ้ายสติ๊กไปศาลนะครับ
ค่ะ
ไปขอโทษ ไปศาลไหนไปขอโทษเรื่องอะไรไปดูคลิปนี้ครับ
มึงอยากไปขึ้นศาลบ่
ยัง
มา
กูกู
หมูเจ้าขา
กูตัดผมให้เป็ดกู
มามามากูจะพามึงไปขึ้นศาลมึงมา มึงมา
ยัง ยังมา
มากูจะพามึงไปขึ้นศาล กูอดมาได้แล้วนี่กูจะพามึง
<laughs>
มาขึ้นศาลมึงมาจากไหน
เอ๊ะ
มาจากไหน
กูตัดเมียกูกูตัดเมียผม
เว้าดีๆเว้าอีก นะโมตัสสะนะนะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต สัมพุทธัสสะ
อะระหะโตก่อนทั่ว
อะระหะโต สัมพุทธัสสะ อิมานิ
เออ
สาธุสาธุสาธุ
อืมงานนี้ขอโทษเมียเป็นที่เรียบร้อยนะคะมึงเจ้าขาบอกแล้วมึงอย่าสิเก่งเวลามึงอยู่เพจมึงอะมึงอย่าสิเก่งหลายแบบสติ๊กบักฮา
What is the
<laughs> พาไปขึ้นศาลพระภูมิ
ศาลพระภูมินะ
ค่ะ
<laughs> พาไปขึ้นศาลศาลพระภูมิ
ค่ะ
ทำไมวันนั้นเขาทำอะไรทำไมถึง
อ่าก็คือเขากับน้องชายหนู
อ่า
นะคะ เขากับไอ้แก้วอ่ะ พากันไปเปิดเพจอ้ายสติ๊ก แล้วเอามาบัฟหนึ่งบีเอามาขิงค่ะมาเอามาแข่งอย่างเงี้ยค่ะแต่เผอิญว่ามันทำสองคนนี้มันทำออกมาได้ดีค่ะเปิดเพจแค่หนึ่งวันคนตามขึ้นหนึ่งหมื่น
อ่า อ่า โอ้
ใช่ค่ะแล้วก็เปิดเพจสองอาทิตย์คนตามเป็นแสนหนึ่งอย่างเงี้ยนะคะ
โอ้ย
แล้วเขาก็แบบว่าชอบโพสต์ไอ้น้องชายเราอ่ะจะจะรับคำสั่งจากสติ๊ก
<laughs>
คือสติ๊กพิมพ์ไทยไม่รู้เรื่องนะคะแต่เขาคุยเขาคุยได้พิมพ์ภาษาอีสานเอ้ยเว้าเว้าภาษาอีสานได้
เออ
เขาก็บอกว่าแก้วแคปชั่นตัวนี้แก้วใส่แบบนี้แบบนี้นะเออโอเคแล้วก็รูปใช่ค่ะบางทีบางทีรูปที่เราถ่ายอย่างนี้ค่ะเขาก็เขาก็จะเอาโทรศัพท์ของหนูไปส่งไปให้เขาแล้วเขาก็จะส่งแอบส่งไปให้ไอ้แก้วนะคะเพื่อที่จะเอาไปลงแล้วไอ้แก้วเขาก็จะวางแผนกันเขาจะคุยกันแล้วทุกอย่างที่เขาลงคือเขาจะขิงหนูหมดเลย
Mastermind แข่ง
แข่งหมดเลย
แย่งลูกค้าเลย
จริงค่ะแย่งลูกค้าใครเคยเห็นบ้างคะคือแบบว่า ลูกค้าน่ะมาติดตามหนูมาตั้งหลายปีสองสามปีไม่ยอมซื้อของกับหนูพอสติ๊กกับไอ้แก้วไปทำเพจได้แค่สองสามวัน ขายของกันแบบว่า มันคืออะไรอ่ะเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าไม่มีเพจอ้ายสติ๊กก็คงไม่ได้กินสินค้าของนางบีหรอกค่ะ
อ้าวโธ่เออ
<laughs> จริงค่ะแล้วก็ขายเก่งแต่ทีเนี้ยกลยุทธ์ของเขาอ่ะมันมีมากกว่าพวกหนูมี
เออ
นั่นก็คือเขาส่งข้อความเสียงหาลูกค้า
เออ
คือสติ๊กรู้ตัวว่าเขาเขาพิมพ์ไม่ได้ใช่ไหมคะแต่น้องชายหนูอ่ะไอ้แก้วน่ะจะเป็นคนอ่านแล้วเขาก็นั่งอยู่ด้วยกันแบบนี้อ่านก็บอกอ้ายสติ๊กผู้สาวคนนี้อยากสั่งกาแฟเด้อ
เออ
คนนี้อยากสั่งโกโก้แล้วเขาก็จะใช้ประมาณแบบว่าสวัสดีครับคนสวยอยากกินกาแฟนางบีบอสั่งซื้อกับไอ้สติ๊กเดอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะสั่งซื้อกับอ้ายสติ๊กเดอร์อ้ายสติ๊กซีเฮดให้ผู้สาวจอยอะไรอะไรประมาณนี้เขาเขาจะพูดไปแบบนี้เลย
เออ เออ
แล้วพอพอลูกค้าของเขาได้ยินเสียงเขาชอบ ปิดการขายได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
วาย
จริงค่ะ <laughs> แต่ทีนี้ทำไปทำมากูเมื่อยลูกค้าหลายแยง <laughs> เหนื่อยตอนนี้
อ้าวตาย เออถูกแย่ง
ใช่ค่ะตอนนี้เขาก็เลยแบบว่า เดี๋ยวฉันเข้าไปตอบช่วยนะแก้วให้เธอตอบไปก่อนอะไรแบบนี้ค่ะใช่ค่ะ
เออ
ก็คือเราโดนแย่งลูกค้าแต่จริงๆแล้วก็คือ
อ่า
เขาก็แอบไปเอาของเรานั่นแหละไปขายเพราะว่าเขาไม่ได้เอาบัญชีเรา
อืม
เขาก็เอาบัญชีของไอ้แก้วนะคะได้เงินมาก็ไม่ไม่คืนทุนให้หนูนะคะ
อ้าว
เอาไปใช้กันเลย <laughs> ไหนจะโดนลงโทษอยู่ค่ะ
เออ
เข้าใจปะ
ก็จะอยู่
เออ
โอเค ฉลาดค่ะ
เออน้องบีก็เลยโกรธมากวันนั้น
ก็เลยโกรธวันนั้นก็เลยแบบว่าเราก็ไลฟ์สดของเราเราก็ไลฟ์ขายของของเรานี่แหละ
อืม
แล้วเขาก็เลยกลับมาจากตัดผมพอดีเลยค่ะไอ้เราก็ไลฟ์สดเพราะว่าเขาไม่อยู่นั่นแหละค่ะก็เลยขึ้นไลฟ์สด
เออ เออ
นะคะก็เลยเข้าไปแย่หนูหนูก็เลยโกรธก็เลยบอกกูจะทำยังไงเนี่ยป้ากูพาไปศาลแล้วศาลอยู่ข้างหน้านี้ด้วยแหละค่ะ <laughs> ตอนนั้นคนดูเองก็แบบว่าตกใจจะพาไปศาลจริงๆหรอก็เดินไปกลายเป็นฮาคนดูก็ฮาไปเลยค่ะตอนนั้นนะคะ
เออ เออ
พาไปศาลพระภูมิ จ้า
แล้วก็สวดมนต์เขาสวดมนต์ได้ยังไงนะ
ใช่ สวดมนต์คือเขาได้ยินเราสวด
เออ
ใช่ค่ะได้ยินเราสวดแล้วทีนี้เขาก็เลยแบบไปเปิดดูใน YouTube นะคะเปิด
เออ
YouTube ที่ที่เป็นคาราโอเกะวิ่งนะคะเขาก็เลยสวดตามนะคะก็เลยสวดได้ค่ะ
อ๋อโอเค พอใช้ได้
ใช่ค่ะก็ได้แค่บทนั้นแหละค่ะ
พอใช้ได้ <laughs> เออมั่วมั่วนิดหน่อย
ค่ะ
<laughs> เออมั่วนิดหน่อย
มั่วเยอะค่ะ
เอามั่ว
<laughs> ได้นิดหน่อยแต่มั่วเยอะ <laughs> ค่ะ
เราค้างกันตอนเอ่อตอนออฟไลน์ทางทีวีนะครับเรื่องคำหยาบตอนนั้นเนี่ยบอกว่าเนี่ย อ้ายสติ๊กเนี่ยเอาคำหยาบไปคำโน้นกับคำนี้แล้วมารวมกันแล้วก็มาพูดถามว่าพูดอะไร อ้าวตอนนี้เราคงพูดได้มั้ง เขาเอาคำไหนมาพูด
อ่า ถ้ายกตัวอย่างมันมีหลายคำเลยค่ะ
เอาเอาสักสองคำอ่ะ
มันมีหลายคำเลยอย่างเช่นคำว่าหนอแตดอะไรอย่างนี้นะคะ
<laughs> อะไรนะ
<laughs> อย่างเช่นคำว่าหนอแตดอย่างนี้ค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเค
ใช่ค่ะเขาก็เลยถามเราก็ไม่บอกนะคะเราไม่บอกแล้วทีเนี้ย เขาอะเป็นคนฉลาดตรงที่บอกว่า พอเราไม่บอกเขาจะรู้เลยว่าคำนี้เป็นคำหยาบ
เออ
และทีนี้เขาจะมาถามอย่างนี้ค่ะสมมุติว่าวันเนี้ย หน่อที่มันที่ที่หน่อน่ะเขาว่าอะไรเหรอหน่อหนูก็เลยบอกสติ๊กมึงจะถามอะไรเขาบอกหน่อเฉยๆน่ะหน่อน่ะหน่อเออเราก็อธิบายไป
<laughs> เออ
เขาก็เก็ตละแล้วทีนี้เขาจะถามต่อเขาก็นั่งมองหน้าเราก่อนนะแบบ ถามคงไม่ตอบอย่างนี้ค่ะก็คือก็เลยไม่ถาม
เออ
แล้วทำให้เราลืมนะคะ วันต่อๆมาต่อๆมาอย่างนี้นะคะเขาก็ถามเขาก็จะถามเธอวันนั้นที่เธอบอกฉันคำคำว่าแตดน่ะ อะไรอ่ะอันเนี้ยที่มันแปลว่าอะไรยังไงเหรอฉันจริงๆเลยนะฉันไม่รู้สึกไม่สบายใจคือเขาทำเหมือนแบบว่าเอาความสงสารเอาความที่แบบว่า
เออ
มันตีหนาสื่อนะแหมแล้วก็ถามเราเราก็ใช่ใช่ค่ะเราก็เลยอธิบายให้เขาฟังบอกว่าแต่จริงๆแล้วคำนี้เธอไม่ควรพูดหรือว่าพูดออกมาไม่ได้นะแล้วทีนี้พอรู้ความหมายปุ๊บมึงยังพูดเลย
เออทำเนียนทำตีหน้าซื่อเออ
ใช่ค่ะถ้ามึงที่มึงมึงยังเว้าเลยไปอยากกูสีเว้าบ่ได้ <laughs> ที่แหมว่าสติกแหมแล้วทีนี้ก็เลยรู้ความหมายว่าแปลว่าอะไรบางทีคือหนูไม่บอกอย่างนี้ไปหา
เออใช่
auntie ไปหาพี่สาวหนูน่ะ auntie คำนี้แปลว่าอะไรตอนนี้ไม่ค่อยถามหนูแล้วค่ะไปถาม auntie พี่สาวหนูแทนใช่ค่ะ เขาเป็นคนที่แบบว่าเอาคำมาต่อกันได้และความหมายมันก็ลงตัวจริงๆค่ะ
อืม เออ
<laughs> แมนค่ะเป็นจังสั้นไอ้สติ๊ก
นี่